ผู้ชนะเลิศ ภาพยนตร์สั้น The HYSTELITY Show ของนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมชนะใจผู้คนในเวที Bangkok Horror Film Festival สองพันยี่สิบห้า The HYSTELITY Show คือผลงานที่สร้างขึ้นโดยนักศึกษาในปีที่ สาม คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ซึ่งเป็นภาพยนตร์สั้นที่สะท้อนความสามารถในการเล่าเรื่องของนักศึกษาในระดับมืออาชีพ ด้วยเรื่องราวที่เปิดเผยด้านมืดของความน่าขนลุกและเสียดสีโลกแห่งความจริงภาพยนตร์นี้มีความยาว สิบจุดห้าหนึ่ง นาที การสร้างผลงานภาพยนตร์นี้ได้รับการสนับสนุน โดยมหาวิทยาลัยศรีปทุมผ่านการสนับสนุนวัฒนธรรมการศึกษาที่มีคุณภาพ SDG สี่ Quality Education โดยให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะสื่อ และการผลิตผลงานอย่างเป็นระบบยังสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมการเล่าเรื่องในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ SDG เก้า Industry Innovation and Infrastructure และการสร้างสภาพบริสุทธิ์และสภาพบริษัทที่แข็งแกร่ง SDG 16 Peace Justice and Strong Institutions ด้วยการใช้ภาพยนตร์เป็นสื่อสะท้อนประเด็นทางสังคมที่ชวนตั้งคำถาม การชนะในเวที Bangkok Horror Film Festival สองพันยี่สิบห้า ช่วยให้นักศึกษาได้รับการยอมรับในการสร้างผลงานที่มีคุณภาพ และสามารถสื่อสารเรื่องราวได้อย่างมีประสิทธิภาพ